อ่ะโอเค ทุกคนคงอยากจะได้เกลือใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เกลือหายังไงครับไม่ยากครับก่อนอื่นเลยเราต้องมาที่ทะเลครับ เสร็จแล้วก็กดตัว G ยืนอยู่ริมน้ำกด G มันจะตักน้ำอัตโนมัติแบบนี้ เปิด เปิดเมื่อเราได้น้ำทะเลมาแล้ว เราก็เอาไปเผาที่โต๊ะทำอาหารของเรานะฮะ แล้วก็ไปที่โต๊ะทำอาหารของเราครับ แล้วก็เผาเพื่อทำเกลือ นี่คือโต๊ะทำอาหารของผมนะฮะปึ๊บนี่ก็ทำเกลือ เนี่ยเกลือนี่ก็คือเกลือนะฮะ แล้วก็มานี่เห็นปะเราก็คราฟเกลือเลยครับ โดยการใช้น้ำทะเลเผาแบบนี้ ผมก็เผามาเยอะมากทำไมแอดเมลถึงทำเกลือเยอะมากเพราะอะไรฮะ เพราะว่า น้องไดโนเสาร์จะได้มาดิ้น เอ้ยไม่ใช่ จะทำไอ้นี่ฮะ เนื้อตากแห้งฮะ เนื้อตากแห้งเนี่ยเห็นไหมเนื้อตากแห้งเนี่ยมันเป็นอาหารที่ไม่เน่าเสีย เหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะฮะ ง่ายๆเลยเนาะแค่เอาเนื้อมาใส่ กับเกลือมาใส่แค่นั้นเอง แล้วน้องจะได้เนื้อตากแห้ง ข้อดีก็คือเนื้อไม่เน่าเสีย ข้อเสียก็คือกินแล้วค่าน้ำมันจะลดลง คือค่าความกระหายน้ำมันจะเพิ่มขึ้น เข้าใจว่า คือค่าอาหารเราเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ว่าเราจะรู้สึกหิวน้ำไว อ่ะ คำถามต่อมาน้องคงถามว่าพี่ในเมื่อเราได้อาหารแล้วต่อไป ถ้าเกิดผมอยากจะได้น้ำทำยังไงดีพี่ ถ้าอยากได้น้ำไม่ยากเลยครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดู โอเค เมื่อกี้เราได้อาหารก็คือเนื้อตากแห้งแล้วที่ไม่มีวันเน่าถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นต่อไปก็น้ำครับ ง่ายๆฮะ แล้วก็มาที่น้ำที่เป็นน้ำจืดนะ เราจะได้เป็นน้ำสกปรกมาก็คือ dirty water เป็นขวดแบบนี้มาเห็นไหมฮะ dirty water ถ้าเรากิน dirty water ไปตอนนี้ฮะ เราได้ค่าความกระหายเพิ่มขึ้นมาก็จริง แต่ว่าค่าสติเราจะลดลงไปอย่างมาก ไม่ยากครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เอา dirty water เนี่ยไปที่เตาทำอาหารของเราอีกเช่นเคย โอเค เมื่อกี้เราไปได้น้ำ dirty water มาแล้วใช่ไหมเนี่ย เราไปตักมาจากน้ำจืดนะถ้าเกิดเราตักจากน้ำจืดเราจะได้ dirty water ถ้าเราตักจากน้ำเค็มมาเราจะได้เป็น น้ำทะเล แล้วทีนี้ไงต่อ เราก็เอาน้ำจืดเนี่ยฮะ มากดที่แก้วน้ำตรงนี้เห็นไหมนี่แก้วน้ำนะฮะ เราต้องใช้น้ำจืดในการเผา ถูกไหมเราถึงจะได้น้ำจืดเป็นน้ำแก้วมา ทีนี้ผมก็จัดการเลยฮะ กดไปครับ นี่ฮะ เราได้น้ำเปล่ามาแล้ว เพื่อเรากินเราได้ค่าความกระหายน้ำแบบว่าลดค่าความกระหายน้ำ20 ก็โอเค ทีนี้น้องก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำและอาหารแล้วเนาะ โอเคปะ เรามีเกลือ มีเนื้อ เราก็ไปใส่ชั้นตัก เราตักเนื้อ แบบนี้ ตากเลยฮะ ตากเลยฮะ เนื้อใส่ไปปึ๊บ ตาย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เกลือเข้าไป ใส่ไม่ได้ ออกเกลือมากัน เนี่ยฮะ เราก็ได้เนื้อตากแห้งมาที่ไม่มีวันเน่า ดีจะตาย เห็นไหมฮะ
มัน มัน เออพี่